สวัสดีครับวันนี้ก็เป็นวันพุธที่ สิบหก กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นะครับก็เป็นวันที่ก่อเกิดเศรษฐีใหม่ของประเทศไทยขึ้นมาอีกวันหนึ่งนะครับก็หวังว่าเศรษฐีที่เกิดขึ้นมาใหม่เนี่ยก็น่าจะเป็นเพื่อนๆนะครับในสมาชิกเพจจอมโวภาษีรู้ไว้เนี่ยนะครับยังไงก็เดี๋ยวค่อยมาฉลองกันนะครับก็ไปลุ้นกันนะครับมีลุ้นกันทุกวันที่ สิบหก และวันที่หนึ่งนะครับก็สวัสดีสมาชิกของเพจจอมโวทุกๆคนนะครับสวัสดีคุณอึ่งด้วยนะครับสวัสดีคุณเอมสวัสดีคุณบุษรินแล้วก็สวัสดีคุณภัทราพรนะครับก็วันนี้เราจะมาคุยกันในเรื่องของผลขาดทุนสะสมไม่เกินห้าปีนะครับซึ่งก็ผู้ประกอบการเองเนี่ยมีสิทธิ์ที่จะนำผลขาดทุนเหล่านี้มาถือเป็นรายจ่ายได้ตามกฎหมายอยู่แล้วนะครับแล้วก็วิธีการคำนวณเนี่ยซึ่งนักบัญชีหลายคนก็รู้แล้วก็มาอัปเดตความรู้กันนะครับมาอัปเดตเพิ่มเติมนะครับส่วนใครที่ยังคำนวณไม่เป็นนะครับซึ่งก็หลายๆกิจการเช่นเดียวกันที่ผมเข้าไปตรวจสอบนะครับหรือเข้าไปดูเป็นที่ปรึกษาเนี่ยปรากฏว่าสมุดบัญชีน้องๆนักบัญชีหลายท่านเนี่ยก็ยังสงสัยว่าอาจารย์จอมไอ้การที่เราจะคำนวณภาษีย้อนหลังห้าปีเนี่ยแล้วเอามาใช้เนี่ยมันใช้ยังไงหนูคำนวณไม่เป็นแล้วบางทีหนูก็ไม่กล้าใช้นะครับพอไม่กล้าใช้มันก็เสียประโยชน์นะครับเสียสิทธิ์ในการที่จะนำขาดทุนเหล่านั้นมาเป็นรายจ่ายซึ่งบางครั้งเนี่ยก็จะเป็นเงินที่ค่อนข้างเยอะแล้วมันก็พันกันไปเรื่อยๆถึงห้าปีนะครับซึ่งเมื่อวานนี้เราก็คุยไปส่วนหนึ่งแล้วว่าถ้าเกิดว่าเราขาดทุนปีแรกๆเยอะเนี่ยนะครับในการวางแผนค่าเสื่อมราคาเนี่ยเราก็มีวิธีการดำเนินการอย่างไรทีนี้เราก็มาต่อยอดกันนะครับว่าไอ้ขาดทุนที่เราบอกว่าเราเก็บไว้เก็บไว้เนี่ยแล้วเราเอามาใช้จ่ายในปีที่มีกำไรเนี่ยนะครับนักบัญชีหรือผู้ประกอบการเองเนี่ยมีความเข้าใจกันแล้วนะครับนะแค่มากน้อยแค่ไหนนะวันนี้ก็เลยมาคุยกันนะครับว่าเออเราก็ เรื่องเหล่านี้เนี่ยมันเป็นเรื่องเล็กๆน้อยๆนะครับแต่ก็ถ้าเกิดว่าเราพลาดไปเนี่ยมันก็เสียประโยชน์นะครับซึ่งก็เป็นเงินมูลค่าที่พอสมควรนะฉะนั้นนักบัญชีเองเวลาทำบัญชีให้กับผู้ประกอบการเนี่ยอยากจะให้ คิดว่าตัวเองเนี่ยก็คือเจ้าของกิจการนั่นแหละถ้าเงินแม้เราจะเสียภาษีสัก สองสาม หมื่นบาทเนี่ยแล้วมันไม่ควรเสียเนี่ยนะครับเราเก็บไว้เอาไว้ซื้อของซื้อจับจ่ายใช้สอยเนี่ยมันก็จะดีกว่าเยอะเลยนะครับยิ่งภาวะวิกฤตแบบนี้เนี่ยนะครับอะไรที่มันประหยัดได้นะครับเราก็ประหยัดแล้วอะไรที่มันประหยัดและมันถูกกฎหมายเนี่ยมันยิ่งควรต้องทำนะครับอันนี้ก็ฝากกันนิดนึงนะครับวันนี้ว่าเราก็จะมาเติมความรู้ในเรื่องของการใช้ผลขาดทุนสะสมยกมานะครับซึ่งก็อยู่ในมาตรา หกสิบห้า ตรีวงเล็บ สิบสอง นะครับจริงๆมันก็จะมีเรื่องของ ผลเสียหายที่เกิดขึ้นจากการประกอบการและผลขาดทุนสุทธิยกมาไม่เกินห้ารอบระยะเวลาบัญชีนะครับซึ่งเอามาใช้เป็นรายจ่ายได้นะครับนี่ก็เป็นเงื่อนไขที่กฎหมายให้สิทธิประโยชน์กับผู้เสียภาษีไว้นะครับวันนี้ก็เลยมา ทักทายกันก่อนในตอนเช้านี้นะครับสวัสดีคุณอะไรเนี่ย มนักสอนนะครับ นะมนักสอนนะครับ แล้วก็สวัสดีคุณ I am น้อง Happy List นะครับสวัสดีโอด้วยนะครับสวัสดีคุณอ้อชาติไทยสวัสดีสายันนะครับคุณสายันบอกว่าสวัสดีทีมงานด้วยนะครับก็ทีมงานผมก็หลายคนนะครับก็สวัสดีคุณวิภารัตน์นะครับสวัสดีคุณอ่าอะไรเนี่ยออนนงป่ะครับนะ อ่ะเราก็จะมาคุยกันต่อนะครับอ้ออีกเรื่องนึงนะครับวันนี้นิดนึงพอดีมี ลูกศิษย์หลายคนบอกว่าอาจารย์อยากจะให้อาจารย์เนี่ย เปิดคอร์สภงดห้าหนึ่งอีกสักครั้งหนึ่งเพราะตอนนี้เนี่ยเตรียมที่จะยื่นแบบภงดห้าหนึ่งแล้วนะครับก็อยากจะทบทวนกันอีกครั้งหนึ่งซึ่งวันก่อนนี้เปิดคอร์สร่วมกับท่านอาจารย์สุเทพนะครับซึ่งความจริงแล้วอาจารย์สุเทพก็บรรยายคนเดียวแหละนะครับก็จะมีโอมีหลายๆคนในห้องนี้ก็มาฟังบรรยายไปแล้วรอบหนึ่งนะครับทีนี้ก็ยังมีหลายคนที่บอกอาจารย์หนู วันนั้นมันไม่ว่างนะครับอยากจะฟังอีกครั้งหนึ่งเพราะว่าเดี๋ยวเตรียมจะยื่นไม่อยากจะมีปัญหาอีกนะครับเพราะว่าหลายๆกิจการเนี่ยปีนี้แม้ว่าหลายกิจการมันจะซบเซาขาดทุนนะครับแต่หลายกิจการเนี่ยคำนวณแล้วก็ยังมีกำไรอยู่ก็กังวลอยู่ว่าไม่อยากจะยื่นภาษีให้ผิดพลาดนะครับไม่ว่าจะเป็นยื่นกับลูกค้าต้องดูแลลูกค้าหรือกรณีที่เป็นสมุดบัญชีเนี่ยนะครับฉะนั้นก็เลยบอกว่าถ้าอย่างนั้นเนี่ยนะครับก็เดี๋ยวผมจะเปิดคอร์สสั้นๆนะครับก็อาจจะเปิดสักครึ่งวันพอนะครับก็คิดคิดไว้นะครับว่าตอนนี้ถ้าดูตารางผมเองเนี่ยก็คงไปเปิดที่โรงแรมไม่ทันแล้ว นะครับเดี๋ยวผมดูตารางตารางที่คาดว่าจะเปิดได้นะครับทีมงานเองก็บอกว่ามันมีหลังไมค์มาพี่จอมนะจะเปิดกันวันไหนนะครับก็คิดว่าวันที่ยี่สิบห้าเนี่ยนะครับวันศุกร์ที่ยี่สิบห้านะครับถ้าใครสนใจนะครับเดี๋ยวผมจะให้ทางแอดมินเนี่ยนะครับลงรายละเอียดไว้นะครับวันวันศุกร์ที่ยี่สิบห้าตั้งแต่เก้าโมงจนถึงเที่ยงเนี่ยแค่นี้พอละนะครับเราจะมาไลฟ์กันอาจจะมีค่าบริการนิดหน่อยนะครับก็เมื่อกี้คุยกับทีมงานทีมงานบอกว่าพี่จอมก็สักสี่ร้อยเก้าสิบเก้าบาทนะครับก็เดี๋ยวจะรายละเอียดจะลงให้อีกครั้งหนึ่งนะครับก็คิดว่าใครที่เตรียมยื่นภงดห้าหนึ่งนะครับแล้วอยากจะครอบคลุมไม่อยากให้มีประเด็นตามหลังมาเนี่ยนะครับก็น่าจะเป็นวันศุกร์ที่ยี่สิบห้า เก้าโมงเช้าจนถึงเที่ยงเนี่ยนะครับสักสามชั่วโมงเนี่ยผมว่าก็เพียงพอแล้วนะครับส่วนใครจะมีประเด็นนะครับในเรื่องของการ งบของตัวเองนะครับที่เตรียมจะยื่นมีเพิ่มเติมก็มาถามกันในวันนั้นนะครับก็อาจจะเป็นการถามเนี่ยอาจจะเป็นส่วนตัวนะครับส่วนตัวอาจจะไม่อยู่ในห้องก็ค่อยถามไปมาส่วนตัวได้นะครับสำหรับวันที่ยี่สิบห้านะครับกันยายนนี้นะครับซึ่งเราก็จะยื่นภงดห้าหนึ่งกันเนี่ยภายในวันที่สามสิบกันยายนนะครับก็สวัสดีทุกๆคนนะครับสวัสดีคุณ ชัชยาด้วยนะครับอ่าวันนี้เราเรามาดูว่าไอ้ผลขาดทุนสุทธิที่ยกมาไม่เกินห้ารอบระยะเวลาบัญชีเนี่ยนะครับซึ่งผลขาดทุนเหล่านี้เนี่ยไม่ว่าจะเป็นในการคำนวณประมาณการภงดห้าสิบเอ็ดหรือในการคำนวณภงดห้าสิบเนี่ยเราสามารถนำผลขาดทุนห้าปีย้อนหลังเนี่ยมาถือเป็นรายจ่ายได้นะครับแต่หลายๆครั้งเหลือเกินนะครับที่เข้าไปตรวจแล้วเนี่ยปรากฏว่านักบัญชีเองก็ยังงงยังสับสนเพราะอาจจะลืมไปแล้วนะครับว่าไอ้การนับขาดทุนสะสมยกมาห้าปีเนี่ยมันนับกันยังไงนะครับแล้ว บางครั้งเนี่ยไปรับงานต่อนะครับจากสำนักงานบัญชีอื่นหรือไปรับงานต่อจากคนทำบัญชีคนเก่าที่เขาทำไว้เนี่ยนะครับปรากฏว่าไม่รู้ว่าเขาทำพันยอดมาถูกหรือผิดนะครับก็เลยไม่กล้าเอายอดเหล่านั้นมาใช้ นะครับฉะนั้นผมแนะนำเลยนะครับว่าถ้าเกิดว่าเราไม่มั่นใจเนี่ยนะครับให้ย้อนกลับไปดูแบบภงดห้าสิบเอ็ดอ่ะแล้วค่อยๆไล่กันมาทำตาราง Excel ทำที่ความจริงแล้วเรื่องเหล่านี้มันควรจะต้องทำเอกสารประกอบไว้ นะครับเราจะได้รู้ในแต่ละปีแต่ละปีถ้าเราดูแลบัญชีบริษัทเรามาตั้งแต่เริ่มต้นประกอบกิจการเนี่ยเราเก็บทำกระดาษทำการประกอบไว้เนี่ยนะครับแล้วมันก็จะมีเหตุมีผลนะครับเหตุที่เราเอามาใช้เวลาเจ้าหน้าที่ตรวจสอบนะครับมันก็สามารถที่จะชี้แจงได้นะครับสวัสดีอาจารย์ยุ้ยด้วยนะครับจากนครศรีธรรมราชนะครับสวัสดีครับก็วันนี้ผมลองคุยดูว่าไอ้การคำนวณขาดทุนสะสมยกมาไม่เกินห้ารอบระยะเวลาบัญชีเนี่ยที่หลายคนยังแอบสับสนแต่ไม่รู้จะถามใครนะครับแล้วก็ผมก็ไม่เห็นค่อยมีใครมาอธิบายเรื่องนี้นะครับวันนี้ก็ลองมาดูมันดูเหมือนเรื่องง่ายนะครับแต่ว่าถ้าไม่เข้าใจเนี่ยมันก็เสียโอกาสแล้วมันก็ดูเป็นเรื่องยากไปเลยนะครับสวัสดีพักด้วยนะครับนะพักนี่ก็น่ารักนะครับอ่าเรามาดูนะครับ วันนี้อาจจะขออนุญาตนะครับใช้ใช้ไอ้ตัวสไลด์แล้วนะครับมันเหมือนการสอนเลยนะเดี๋ยวนี้ไลฟ์กันทุกวันเนี่ยนะครับก็อยากจะให้เติมเต็มกันให้เต็มที่นะครับวันหนึ่งไม่ต้องเยอะนะครับแต่ให้มันได้ประโยชน์กับทุกวันที่เราคุยกันนะครับอ่าเรามาดูนะครับผมจะยกตัวอย่าง นะครับจะยกตัวอย่างดูว่าไอ้ผลขาดทุนสะสมเนี่ย นะครับ เห็นนะ จะขยายหน้าจอ ครับ อ้าว ไปใหญ่เลย เดี๋ยวนะครับ โอเคกลับมาแล้ว นะครับลองดูนะครับว่าไอ้การคำนวณขาดทุนสะสมยกมาเนี่ยนะครับไม่เกินห้าปีผมลองยกตัวอย่างนี้นะครับว่า สมมุติว่ากิจการเราเนี่ยนะครับเพิ่งเริ่มต้นประกอบกิจการเมื่อปี สองพันห้า ร้อยห้าสิบห้า ปีนี้คือปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม เนี่ยนะครับเราบอกว่าเราเนี่ยเพิ่งไปรับงานมานะแล้วจะดูยังไงอาจารย์จะดูยังไงคะว่าเราจะใช้ผลขาดทุนอย่างไรนะครับฉะนั้นถ้าเกิดรายละเอียดมันมีแบบนี้นะผมลองยกตัวอย่างให้เห็นว่าถ้ามันเป็นกรณีแบบนี้เนี่ยเราคิดว่าในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม เนี่ยเราจะต้องเสียภาษีเท่าไหร่ นะครับซึ่งเราสามารถใช้ผลขาดทุนสะสมยกมาไม่เกินห้าปีเนี่ย นำมาหักเป็นรายจ่ายได้นะครับทีนี้เรามาดูนะครับวิธีการนับเนี่ยซึ่งหลายคนก็สงสัยนะครับ ถ้าเกิดว่านะเรานับว่าปีที่หนึ่งก็คือปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม เราก็จะนับไปเลยนะครับ นะปีที่หนึ่งปีที่สองปีที่สามปีที่สี่ปีที่ห้าแสดงว่าผลขาดทุนยกมาไม่เกินห้าปีเนี่ยมันก็คือเอาปีห้าเก้าและปีหกสิบเนี่ยมาใช้นะครับเป็นผลขาดทุนแล้วเอามาใช้หักไปเท่าไหร่นั้นเนี่ยได้ สามแสนหนึ่ง นะครับเอา สามแสนหนึ่ง มาหักเนี่ย นะครับมันก็จะเหลืออยู่นะครับ สองแสน แล้วก็นำ สองแสน เนี่ยไปเสียภาษีสมมุติอัตราภาษี ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ก็นำไปเสีย ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับหลายคนก็ที่ผมเข้าไปตรวจสอบเนี่ยนะครับแล้วก็ลองสอบถามน้องๆที่ทำบัญชีเนี่ยปรากฏคนมากก็จะคิดกันแบบนี้ นะครับแต่กรณีแบบนี้บอกได้เลยนะครับว่า นะ อย่างนี้ผิดแล้ว นะครับทำให้เราเสียประโยชน์นะครับแล้วอาจจะโดน เบี้ยปรับเงินเพิ่มตามมาด้วยนะเพราะเราคำนวณภาษีไว้ผิดฉะนั้นในการนับห้าปีย้อนหลังเนี่ยถ้าเรามีข้อมูลแล้วเราไม่มั่นใจเนี่ยมันอันตรายนะครับฉะนั้นวิธีการก็คืออย่างที่บอกให้กลับไปดูแบบภงดห้าสิบนะครับตั้งแต่ปีก่อนๆเนี่ยแล้วพยายามพันยอดยกมาให้ได้นะครับแล้วเราก็จะรู้ว่าสิ่งที่ถูกมันคืออะไรแต่ถ้าเราทำบัญชีตั้งแต่เริ่มต้นมันก็ไม่มีปัญหาแต่ถ้ารับงานจากคนอื่นเนี่ยการจะใช้เนี่ยไอ้ขาดทุนยกมาไม่เกินห้าปีอย่างกรณีเนี้ยนะครับถือว่าผิดเลย นะครับต้องระวังอันนี้มันไม่ใช่นะครับฉะนั้นเรามาดูซิไอ้ที่ถูกนะครับไอ้ที่ถูกเนี่ยมันทำกันยังไงนะ อ่าเรามาดูนะครับว่าที่ถูกเนี่ย วิธีการนะครับให้เราไปดูว่าปีแรกที่เรามีกำไรเนี่ยคือปีไหนนะครับแล้วลองไล่ดูนะสมมุติในจากตัวอย่างเนี่ยมันเริ่มกิจการเริ่มประกอบกิจการเมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า และปีปัจจุบันเนี่ยปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นะครับเรานับปีแรกนะครับนะปีไหนที่มีกำไรให้ดูไว้เลยนะครับนี่คือปีที่มีกำไร นะครับแสดงว่าปีกำไรปีห้าเจ็ดเนี่ยถามว่าเราต้องเสียภาษีไหมนะครับเราก็มาดูว่ามันใช้ผลขาดทุนยกยกมาไม่เกินห้ารอบบัญชีเนี่ยนะครับห้ารอบระยะเวลาบัญชีเนี่ยได้ฉะนั้นเราก็ขีดเส้นใต้เลยครับ นับหนึ่งนับสองเนี่ยมันไม่เกินห้ารอบเราก็ใช้ผลขาดทุนของปีแรกมาใช้ เราใช้ไปเท่าไหร่ครับเราใช้ไป แปดหมื่น มันก็จะเหลืออยู่อีก สองแสนสองหมื่น พอปีห้าแปดเนี่ยเราก็มีกำไรอีกแล้วเราก็นับไปครับขีดแบบนี้เลยนะถัดจากปีที่เรานั่นเราขีดเส้นใต้ไว้เหนือปีก็นับไปหนึ่งนับไปสองนับไปสามแสดงไม่เกินห้ารอบก็เอา สองแสนสอง มาใช้ได้อีกนะครับใช้ได้เท่าไหร่ใช้ไปได้ หนึ่งแสน มันก็เหลืออีกแสนสอง นะครับอันนี้เอาแบบง่ายๆนะครับมันก็เหลืออีกแสนสองทีนี้ถ้าเกิดว่าเราก็มานับดูอีกปีห้าเก้ามันขาดทุนมันก็ไม่ต้องเสียภาษีนะครับปีหกสิบมันขาดทุนมันก็ไม่ต้องเสียภาษีเรามาดูปีหกหนึ่งอ้าวปีหกหนึ่งมีกำไรอีกแล้วเสียไหมเราก็มานั่งนับนะครับหนึ่ง สอง สาม สี่ นะครับและห้า นะอ้าวฉะนั้นไอ้ที่เหลืออยู่แสนสองเนี่ยมันเกินห้ารอบบัญชีแล้วมันใช้ไม่ได้ก็อันนี้อดหมดสิทธิ์ นะครับฉะนั้นเราจะใช้ได้ก็คือของปีห้าหกเนี่ยมาใช้ของปีหกหนึ่งเพราะมันอยู่ห้าปีพอดีเราก็ปี หกหนึ่งเราไม่ต้องเสียเพราะเราเอาผลขาดทุนของปีห้าหกมาใช้ใช้เข้าไปเท่าไหร่ครับใช้ไปแค่แสนแปด เพราะมันมีกำไรแสนแปดถูกไหมครับนะเราก็ใช้แสนแปดฉะนั้น เราก็ไม่เสียภาษีอีกแล้ว นะครับพอปีหกสองก็ขีดเส้นใต้แบบนี้นะครับแล้วก็นับไปใหม่ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า นะไอ้นี่เมื่อกี้สองแสนสองเนี่ยใช้ไปแสนแปดก็เหลือสี่หมื่น แต่ว่ามันไงครับมันเอาไปใช้ไม่ได้แล้วเพราะมันเกินห้ารอบบัญชีชั้นสี่หมื่นนี้ก็ใช้ไม่ได้ นะครับเมื่อสี่หมื่นนี้ใช้ไม่ได้เนี่ยนะครับ ฉะนั้นไอ้ปีหกสองเนี่ยเราก็ต้องนับไปดูซิขาดทุนมันเหลืออันไหนอยู่ก็เหลือของปีห้าเก้านะครับปีห้าเก้าก็เอาขาดทุนของปีห้าเก้ามาใช้ นะครับใช้ไปหนึ่งแสนก็เหลืออยู่เพราะใช้ไปหนึ่งแสนถูกไหมครับเพราะปีหกสองมันกำไรหนึ่งแสนก็เหลืออยู่หกหมื่น นะเหลือผลขาดทุนหกหมื่นฉะนั้นในปีสองพันห้าร้อยหกสิบสามเนี่ยนะเราก็ดูซิมันนับไปถึงปีไหนนับไปเลยหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า นะครับฉะนั้นผลขาดทุนที่เราจะใช้ได้ก็คือใช้ของปีห้าเก้าและปีหกสิบก็เหลืออยู่รวมแล้วปีห้าเก้ามันเหลืออยู่แค่เพียง หกหมื่น นะครับปีหกสิบมันเหลืออยู่ หนึ่งแสนห้าหมื่น ก็เท่ากับเหลืออยู่ สองแสนหนึ่งหมื่น นะครับอันนี้ผลขาดทุนห้ารอบ ฉะนั้นกำไร ปีหกสามเท่ากับ สามแสน เห็นไหมครับนะมันก็ต่างกับเมื่อกี้เลยแล้วเอา สามแสน เนี่ยไปคูณ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ก็คือภาษีที่ต้องชำระ นะครับสมมุติว่าอัตราภาษี ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับนี่คือวิธีการคำนวณนะครับไอ้การ ใช้ผลขาดทุนยกมาไม่เกินห้ารอบระยะเวลาบัญชีนะครับเห็นไหมครับถ้าเราเข้าใจเนี่ยนะมันง่ายนิดเดียวเลยนะครับแต่ถ้าเราไม่เข้าใจแล้วเราไปใช้เมื่อกี้เราเอา สามแสนหนึ่ง มาใช้แทนที่จะเอาเมื่อกี้ถ้าเกิด หลายคนเนี่ยไปใช้ไอ้ ปีห้าเก้าหกศูนย์เลยเอา สามแสนหนึ่ง มาใช้เลยเนี่ยนะครับเอามาใช้ตรงนี้เลยก็แสดงว่าเรา ยื่นภาษีไปผิด เพราะ สามแสนหนึ่ง อ่ะมัน มันไม่ได้เหลือถึง สามแสนหนึ่ง เพราะมันถูกนำมาใช้ปีก่อนๆแล้วถูกไหมครับหรือบางคนไปตัดยอดแล้วก็คิดว่ามันเหลือ สามแสนหนึ่ง อันนี้ใช้ไปแล้ว สองแสนแปด ยิ่งหนักเข้าไปใหญ่เอาผลขาดทุนมาใช้น้อยกว่านั้นอีกนะครับฉะนั้น อีกกรณีหนึ่งบางคนก็ไปเอา สามแสนหนึ่ง หักด้วย สองแสนแปด ก็เหลืออยู่แค่ สามหมื่น ที่จะนำมาใช้ได้ นะซึ่งก็ผิดอีก นะมันก็เสียโอกาสฉะนั้นทำให้มันถูกนะครับแล้วก็อธิบายให้ลูกค้าฟังอธิบายให้ลูกน้องเราฟังด้วยความเข้าใจเนี่ยมันง่ายนิดเดียวนะครับแล้วเราก็จะเสียภาษีได้อย่างถูกต้องและมีความสบายใจ นะวันนี้ก็มาไลฟ์กันในเรื่องของการใช้ขาดทุนสะสมยกมาไม่เกินห้าปีนะครับถ้าใครสงสัยก็ต้องถามมาได้นะครับอ้อมันมีอีกกรณีหนึ่งนะครับหลายกิจการเนี่ยมันได้ บี โอ ไอ เออลืมไปเลยนะครับนะ นะบางคนเนี่ยเขาได้ บี โอ ไอ ตอนนี้มันมีกี่ปีเนี่ยอันนี้ปีที่หนึ่งปีที่สองปีที่สามปีที่สี่ปีที่ห้าปีที่หกปีที่เจ็ดปีที่แปด นะครับ แต่ถ้ามันเป็นกิจการ บี โอ ไอ เนี่ยเขาบอกว่าในช่วงส่งเสริม บี โอ ไอ เนี่ย นะครับแม้คุณขาดทุนยังเหลืออยู่ตรงนี้ยังเหลืออยู่เท่าไหร่ นะ ตรงนี้คุณยังเหลืออยู่แสนสองตรงนี้คุณยังเหลืออยู่สี่หมื่น นะครับคุณก็สามารถเอาแสนสองกับสี่หมื่นเนี่ยมาใช้ นะครับยังสามารถใช้ได้อยู่เพราะช่วงที่คุณได้ บี โอ ไอ เนี่ยแสดงว่าคุณมีกำไรได้รับยกเว้นภาษีหมดนะฉะนั้น สามแสนก็ใช้ได้สองแสนสองก็ใช้ได้แสนหกก็ใช้ได้แสนห้าก็ใช้ได้นะเราใช้ได้สี่ตัวก็คือ บี โอ ไอ เนี่ยเราก็จะได้ได้เท่ากับเอาสามแสน บวกด้วยสองแสน นะครับ อ่าบวกด้วยสองแสนสองโทษที นะสองแสนสองบวกด้วยแสนหก บวกด้วยแสนห้า นะเราสามารถใช้เอาทั้งก้อนนี้ เป็นผลขาดทุนได้เลยเพราะช่วงที่เรามีกำไรแปดปีเนี่ยเราไม่ต้องเสียอยู่แล้วไงเพราะได้รับ บี โอ ไอ นะครับหรือ บี โอ ไอ เนี่ยให้สิทธิ์ว่าถ้าเกิดว่าคุณหมด บี โอ ไอ เนี่ยคุณก็ยังใช้นะครับได้นะครับหลังจากหมด บี โอ ไอ เนี่ยไปได้ไม่เกินห้ารอบบัญชี นะหลายคนที่อยู่ในกิจการ บี โอ ไอ บางคนบอกเอ้ยไม่กล้าใช้เพราะมันเกินห้ารอบบัญชีฉะนั้นมันจะมีรายละเอียดเพิ่มขึ้นนะครับมีประกาศผมจำไม่ได้ฉบับไหนนะครับบอกว่าถ้าเกิดว่ามันเป็น บี โอ ไอ เนี่ยนะคุณก็สามารถที่จะ ใช้หลังจากหมดสิทธิประโยชน์ทาง บี โอ ไอ ได้อีกห้าปีห้ารอบระยะเวลาบัญชี นะฉะนั้นถ้าเป็น บี โอ ไอ คุณได้เอามาใช้ได้ทั้งก้อนเลยแสดงว่าปีหกสามเนี่ยซึ่งเป็นปีที่เก้าเนี่ยคุณไม่ต้องเสียภาษีแม้แต่บาทเดียว โอเค นะครับ หวังว่าวันนี้ก็พอจะเข้าใจนะครับมีคุณเอมถามมานะครับคุณ อาราติเหรอครับอาราตี้หรือเปล่านะขาดทุนสะสมคือขาดทุนทางภาษีเอามาจากภงดห้าสิบใช่ครับนะไม่เอามาจากงบการเงินนะครับเพราะว่าขาดทุนสะสมเนี่ยเราใช้แบบจากภงดห้าสิบนะครับเพราะว่าในภงดห้าสิบเนี่ยมันจะมีการปรับปรุงกำไรทางบัญชีให้เป็นกำไรทางภาษีฉะนั้นเอาเฉพาะตัวทางภาษีเท่านั้นนะครับมาใช้ในเรื่องของการใช้ขาดทุนสะสมไม่เกินห้ารอบระยะเวลาบัญชีนะวันนี้ก็คิดว่าพวกเราก็คงจะเข้าใจมากขึ้นนะครับจริงๆแล้วมันฟังดูเหมือนง่ายนะครับแล้วก็มันง่ายจริงๆสำหรับคนที่มี คนที่มีความรู้นะครับ หมายถึงว่ามีรู้อยู่แล้วนะครับอาจจะบอกเอออาจารย์เอามาไลฟ์ทำไมเนี่ยนะแต่สำหรับคนที่ ยังไม่มั่นใจนะครับยังไม่มั่นใจก็สามารถที่จะ นำเรื่องนี้นะครับเอาไปบอกน้องๆนะครับหลายคนคือผมเห็นว่าหลายคนยังสงสัยอยู่หลายคนยังเป็นประเด็นอยู่ว่า เอ๊ะเขาคิดกันยังไงนะครับเขาคำนวณกันแบบไหนนะครับก็ลองดูนะครับเผื่อมันจะเป็นประโยชน์บ้างนะครับสำหรับวันนี้นะครับก็ขอบคุณทุกคนนะครับที่เฝ้าติดตามนะครับสวัสดีเก๋ด้วยนะครับสวัสดีคุณกิ้งนะครับไม่เจอกันหลายวันนะครับสวัสดีคุณโอปอลนะครับสวัสดีครับสวัสดีโอโอรีบเข้าใจเลยนะครับให้หนึ่งมาเลยนะอ่าวันนี้ก็ตามกติกานะครับถ้าเข้าใจก็กดหนึ่งนะครับไม่เข้าใจก็กดสองพิมพ์คำถามเพิ่มเติมเราจะได้คุยกันในเรื่องนี้ให้ให้จบไปเลยนะครับไหนๆเราจะคุยเรื่องนี้กันแล้วนะ อ่า ความจริงแล้วเนี่ยนะครับก็สามารถที่จะ แนะนำมาได้นะครับว่าอยากจะฟังเรื่องไหนอยากให้อาจารย์ไลฟ์เรื่องไหนอยากจะพูดคุยกันเรื่องไหนมาแลกเปลี่ยนกันนะครับผมก็อาจจะเตรียมตัวมาให้นะครับนะหลายเรื่องที่ผมไม่รู้ผมก็จะไปทำการบ้านให้นะครับก็ ขอบคุณคุณสายันคุณ อะไรเนี่ยคุณสอนเลยครับ คุณมนัสสอนนะคุณแนนคุณบุษรินนะครับคุณความฝันที่เป็นจริงนะครับก็ช่วยกันกดหนึ่งมาให้นะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดหัวใจนะครับให้กับผมแล้วก็ทีมงานด้วยนะครับสวัสดีบีบีเองก็คอยติดตามเพจแล้วก็คอยให้คำแนะนำนะครับขอบคุณบีด้วยนะครับ อ่า ก็อย่าลืมนะครับใครที่คิดว่าจะยื่นภงดห้าหนึ่งนะครับแล้วก็บอกเอออยากจะเพิ่มความมั่นใจว่าตัวเองทำถูกหรือไม่ถูกเนี่ยนะครับก็ฝากไปติดตามในเพจนะครับว่ามันจะมีเปิดง่ายๆนะครับสบายๆสักสามชั่วโมงนะครับมาคุยกันซึ่งผมว่าพวกเราคงจะเต็มที่กันหลายเรื่องแล้วล่ะนะครับแต่อาจจะมีเทคนิคเล็กๆน้อยๆในเรื่องของการวางแผนภาษีการทำยังไงให้เสียภาษีเนี่ยน้อยลงหน่อยแบบถูกกฎหมายนะครับบางคนเนี่ยน้อยลงเยอะเลยนะครับแบบถูกกฎหมายด้วยนะครับแล้วก็จริงๆแล้วประเด็นในการยื่นภงดห้าหนึ่งเนี่ยนะครับที่เราไม่ต้องไปนั่งเสียเงินเพิ่มเนี่ยที่จริงมันทำได้ง่ายนิดเดียวนะครับแต่หลายครั้งเนี่ยที่ไปตรวจแล้วก็น่าเสียดายที่ว่าหลายคนไปเสีย แบบเขาเรียกว่าค่าโง่อะค่าโง่ง่ายๆนะครับฉะนั้นเราก็ปิดบังปิดนะปิดในเรื่องปิดในส่วนค่าโง่หรือจุดอ่อนของเราเหล่านี้ออกให้หมดนะครับก็ฝากไว้นะครับอาจารย์คะตอนแรกการกรอกภงดห้าสิบเรากรอกผลขาดทุนทั้งหมดหรือเอาเฉพาะที่เราใช้สิทธิ์ ต้องกรอกไปทั้งหมดเลย นะครับกรอกไปทั้งหมดเลยสมมติว่าเรากรอกขาดทุนใช่ไหมครับอ๋อไม่หมายถึงว่าไอ้ขาดทุนนี้มันเหลืออยู่ เมื่อกี้นี้ใช่ไหมสองแสนหนึ่งก็เอาสองแสนหนึ่งไปกรอกแต่ถ้าเกิดว่ามันมากกว่าสมมุติว่าวันนี้เรามีกำไรอยู่ห้าแสนหนึ่งนะครับสมมุติเรามีกำไรอยู่ที่ห้าแสนหนึ่งอ่ะนะครับเราก็กรอกแค่ห้าแสนหนึ่งไม่ต้องเอาทั้งหมดไปกรอกเพราะเดี๋ยวมันจะมีพันยอดยกไปอยู่ในแบบของเราห้าสิบอยู่แล้วนะครับไม่ใช่เอายอดทั้งหมดไปกรอกก็กรอกไปที่ ห้าแสนหนึ่งเพียงพอแล้วนะครับว่าขาดทุนสะสมยกมาเราใช้ขาดทุนไปห้าแสนหนึ่งแล้วก็มันจะไปโผล่ในเรื่องขาดทุนยกไปในแบบมันก็จะมีบอกนะครับ คุณบีบอกขอบคุณสำหรับความรู้ที่มอบให้พวกนักบัญชีค่ะจริงๆมันก็แลกเปลี่ยนกันนะครับหลายคนก็มีหลังไมค์มาให้เพิ่มเติมความรู้ให้ผมด้วยซ้ำไปนะครับต้องขอบคุณสมาชิกด้วยนะครับนะส่วนผมก็เป็นแค่ตัวกลางนะครับในคนไปบอกนะครับอาจจะเก็บรวบรวมมาให้นะครับ ขอบคุณคุณผานิชขอบคุณคุณอ้อนะครับก็สวัสดีทุกๆคนนะครับวันนี้ก็ไลฟ์กันเบาๆนะครับช่วงสายเดี๋ยวผมก็ต้องไปประชุมอีกแล้วนะครับวันนี้ก็ขอบคุณทุกคนนะครับก็ฝากติดตามพรุ่งนี้พรุ่งนี้วันอะไรเนี่ยอ๋อพรุ่งนี้วันพฤหัสนะครับวันศุกร์นี้อย่าลืมนะครับมีการพูดคุยกับอาจารย์เมธีด้วยนะครับอาจารย์เมธีอาจจะมาพูดเบาๆในเรื่องของ การวิเคราะห์งบการเงินให้ฟังเบื้องต้นนะครับ วันนี้สวัสดีครับนะแล้วเจอกันพรุ่งนี้ครับ สิบโมงเช้าตามเวลานัดหมายครับสวัสดีทุกคนครับ